Hi ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินเที่ยวเรื่องเดียวกัน แล้ววันนี้ก็มาพบกับโบเช่นเคยนะคะ วันนี้โบจะพาทุกคนไปเที่ยวที่คูสุดสกลนคร นี่ เห็นไหม แต่โบไม่ได้มาคนเดียวนะคะ โบมากับเพื่อนๆนะคะ นี่ เห็นไหม ดื้อๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่คูสุดสกลนครจะเป็นยังไง หรือว่าน่าเที่ยวหรือเปล่าเผื่อทุกคนอยากมา ขออภัยด้วยนะคะ ที่ตาหนูล็อกแลกล็อกแลกเพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้แต่หนูแนมตรงนี้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะว่ายังไม่คุ้นชิน เราจะพาไปดูร้านค้ากัน นี่เรากำลังเดินไป เอามะพร้าวนมสดปั่นแก้วหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านน้ำปั่นนะคะมาซื้อน้ำปั่นเข้าไปกินด้านใน
To show off her mind. But talking of love, she's clever. Yeah. Oh, honey.
ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ข้างในกันนะคะ ว่าด้านในข้างในนี่จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกว่ารถเยอะแปลกๆหรือว่ารถเยอะทุกวันก็ไม่รู้ แต่ว่าคนก็ไหลเข้ามากันเรื่อยๆ ไป เราไปดูข้างในกันนะคะ เดี๋ยวโบจะขี่รถเข้าไปนะ แล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าตัวนี้มันมีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้าง ไปกัน เราอยู่ที่จุดเช็คอินคูสุดกันแล้วนะคะทุกคน นี่ กระรอกดอน อุ้ยฉี่แล้วมันจะเป็นอย่างบ้
Huh?
กระรอกดอน ผาแดงนางไอ ลมเย็นมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย หน้าผากปืดไปแล้ว หัวยังเถิกอยู่ ค่ะ กะเอ้ย ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเนาะมาอยู่สกลนครเนาะ แล้วมื้อนี้เราก็มาเยือน อันจุดเช็คอินวัยรุ่น คูสุดสกลนครค่ะทุกคน กะมื้อนี้ คนก็หลายเติบ เพราะว่าเขามานั่งรับลมชมวิว ปูสาด กินของกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ซุมน้องๆวัยรุ่น เลิกเรียนมาเขาก็มานั่งเล่นนั่งหัวนั่งคุยกันอยู่คูสุดค่ะ คลิปมันบ่มีหยังหลายเนาะบ่รู้สิเว้าอิหยังก็เลย อินเสิร์ตไปส่วนหลาย ที่อินเสิร์ตสถานที่ไปหั้นล่ะ ก็ คนก็เยอะก็มากันเรื่อยๆ ก็ สถานที่ตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงปรับปรุงด้วย ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่า เดี๋ยวนี้อ่ะคนมาท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม เพราะว่าเขาอ่ะปรับปรุงให้มันดีขึ้นอ่ะ ถนนจากถนนที่มันเป็นถนนลูกรังแดงๆน่ะ ใช่ไหมเขาเอิ้นถนนลูกรังบอกถนนลูกรังแดงๆอ่ะ ตอนหนูมาอยู่ปีหนึ่งใหม่ๆอ่ะ ถนนยังเป็นหลุมอยู่เลย แล้วตอนนี้เขาก็พัฒนาปรับปรุงแล้วนะคะ ทุกคนก็มาเที่ยวกันได้ที่คูสุดสกลนคร ขอกินน้ำกันเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำมะพร้าวปั่น <laughs> เว้าภาษาอีสานแล้ว ขออนุญาตคนดูแล้วเด้อ บ่ใส่ซับดอกขี้คร้านไปแปลเอา อันนี้ก็สิเป็น น้ำ นมสดมะพร้าวปั่นนะคะ 30 บาทอยู่หน้าทางเข้าคูสุดไปซื้อกันได้เลย แต่อันบ่ต้องย้านว่าบ่มีแนวกินนะคะ มีแนวกินหลาย มีแนวกินหลาย ขายหลาย เต็มหนทางเลย ขี่รถเข้ามาตั้งแต่ทางเข้าฮอดจนสุดนี่ มีแต่ร้านขอกร้านค้า ร้านลูกชิ้น ร้านอันขายน้ำ ร้านน้ำปั่น ร้านหยัง โอ้ย มีเบิด ทุกคนบ่ต้องเตรียมอาหารอิหยังมา มาซื้ออยู่นี่เลย มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านำกันนำ เพิ่นจะได้มีอันรายดอกรายได้กันเนาะ เนาะค่ะเนาะ อัน นี่ ตอนนี้เราก็กำลัง นั่งรับลมชมวิวอยู่นะคะ นี่ นี่ชมพู่นะคะ ขึ้น IG ค่ะ ตึ้ง อันนี้ก็ เบส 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 เพื่อนของหนูเอง ขึ้น IG เลยค่ะ ตึ้ง เนี่ยเห็นไหม อันนี้เพื่อน ชื่อ ผู้กัน ไปติดตามก็ได้นะคะ ช่องอะไรคะ ฝากช่องเลย ทำรายการอะไรคะ
ช่องอะไรอ่ะ ลืม
กินอะไรดีไง นี่
กินอะไรดีนะคะ
ไปติดตามเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนก็ทำรายการเหมือ่นกัน
ใช
ชื่อว่ากินไรดี ที่สกุล ใช่ไหม กินอะไรดี เออ กินอะไรดี ฝาก IG ด้วย คือ IG ตึ้ง <coughs> มานั่งคุยกัน
อุ้ยสีติดตูดไหมเนี่ย
ก็บ่ติดมือนะ
จะติดตูด
มานั่งยับกันนั่ง มาสิมาเว้า toxic กันนี่
อ่ะ
ทอกทอก
toxic
มา talk กันนี่ อย่างเกาะ talk talk นะ บ่แม่นอัน talk talk กับแฟนนะที่เขาอันนั้นแหมเขาเอิ้นว่าหยังอะ
อะไร Deep Talk
เออ deep talk อ่ะ deep talk นั่นมา
คือ toxic อะไร โอ้ยแล้วดู มันไม่ได้ เย็นหรือร่มรื่นอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็ลมมันเย็นอยู่ ลมมันโต้เข้ามาหาพวกเราอยู่ค่ะทุกคน
คุณพี่ดูดวงอาทิตย์ด้วย ถึงมันจะแดดแค่นี้รังสี UV ทำลายล้างอยู่นะคะ
หนูไม่กล้าถ่ายสถานที่เยอะนะคะ เพราะว่ากลัวมันติดหน้าคนอื่นแล้ว หนูขี้เกียจไปเบลอ มันเบลอยาก เพราะว่าหนูตัดต่อยังไม่เก่งนะคะทุกคน อันนี้แค่ส่งงานอาจารย์โจ้สุดหล่อเฉยๆค่ะ โอ้ย อะไรนี่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง
อยากนั่งคุยโทรศัพท์อยู่คนเดียวไม่มีใครรอด
EP 2 แล้ว กินเที่ยวเรื่องเดียวกันมาถึง EP 2 แล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็น EP สุดท้ายด้วย เพราะว่า หนูทำแค่ส่งงานอาจารย์เฉยๆ นี่ก็จะเป็น EP 2 EP สุดท้ายแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ กด Subscribe ให้หนูด้วย แล้วก็ช่วยปั่นวิวกันด้วย วิวจะได้ถึง 5,000 50,000 500,000 5 ล้านไปเลยบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะทุกคนมา เฮาสิมาอัน Deep Talk กันนะคะบ่แม่น Toxic เด้ออันนั้นนะ Toxic คืออันทำตัวบ่ดีนะคะ มาเฮามา talk เอ้ยบ่แม่น Deep Talk กันนะคะทุกคนขออนุญาตตั้งกล้องเด้อ
ตัวดีไปเลยในหัวข้ออะไร
ทางชมวิวด้วย อุ้ยตรงอันนั้นน่ะ ตรงที่ทางเข้าหญ้าเขียวๆอะเป็นตานั่ง เป็นตานั่ง ขออภัยในความผมหน้าม้าแตกแล้วมันปืดหัวเถิกหนูนะคะทุกคน อุ๊ย กะ
ไม่เห็นว่า
กะเบิ่งๆไปโลดเนาะ แต่กะหน้าก็ยังงามคือเก่าดอก แม่นบ่หน้ายังงามคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน วันนี้โบพามาเที่ยวที่คูสุดสกลนคร พามาชมมาดูบรรยากาศสถานที่ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีของกินร้านค้ารถเข็นอะไรไอติมอะไรต่างๆนานามีเยอะมากเลย ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ ที่คูสุดสกลนครค่ะสำหรับรายการกินเที่ยวเรื่องเดียวกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าจะมีไหม หรือไม่มีก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย